เอาละครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับเกมเมอร์เคนะครับผมวันนี้เรา แจกเกมอีกเกมนึงนะครับ เป็นเกมคล้ายๆ GTA นะฮะเป็นAPK MOD นะครับ เป็นเกมแบบ เหมือน GTA นั่นแหละนะครับผมพอเข้าไปในหน้าเว็บนี้ปุ๊บใช่ไหม นะครับให้พวกเราเลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไปปุ๊บนะมันก็จะเขียนว่า APK 8 เมกโหลดแบบธรรมดานะครับ หรือโหลด APK แบบ MOD 8 เมกนะฮะ แล้วก็ไอ อันสีเขียวอันที่ 3 ข้างล่างนะครับ 815 เมกนี่ก็คือOBB นะครับผม ต้องโหลดไป 2 ไฟล์นะครับ ส่วน APK ให้เราเลือกเอานะครับ ว่าจะเอาแบบธรรมดาหรือ MOD ดีนะครับ นะโอเคครับ ไปขอเกมอะไรมาเนี่ย พี่จะพยายามทยอยแจกไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็เวลาประมาณ4 ทุ่มแล้วนะฮะ คงจะทำไม่ทันเท่าไหร่นะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยพี่พยายามเต็มที่แล้วนะแต่แจกอันนี้ก็แจกรัวๆแล้วนะเนี่ย นะพยายามได้เต็มที่เลยนะครับ แจกแบบรัวๆนะครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้พี่จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ นะ คงจะไม่ได้มาแจกอีกนะครับผมเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะทำแจกเกมคลิปอำลานะครับ คงจะไม่ได้แจกอีกนะฮะ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ทุกคน <laughs> ใครอยากได้เกมอะไรรีบขอมานะ นะเพราะนะครับ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เข้าไปในหน้าเว็บนี่นะพี่จะพูดทำทีหนึ่งนะ นะสีเขียวอันแรกนะครับ ก็คือ APK ธรรมดาสีเขียวอันที่ 2 ก็คือ APK แบบ MOD นะครับ สีเขียวอันที่ 3 ก็คือ OBB นะครับ ความยาวอัน 815 เมก นะครับ โอเคนะครับ ส่วนน้องอีกคนนึงนะครับ ขอมาว่าเกม PSP ไอ โงกุล อะไรสามอะไรนะครับ แบบ ทักสามอะไรไม่รู้นะ น้องก็ขอมา อันนี้เดี๋ยวพี่จะไป เอาไว้ต่อพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม